มันหนาว มันหนาว มัน มันนี่คือ det นะคะคำว่าหนาวคือ โอ้ไม่ใช่ มันเย็นก็ได้ค่ะ มันเย็น kallt นะคะ อันนี้ต้องเป็น det är kallt จริงๆคำศัพท์ที่เขาจะให้เขาให้แค่นี้ค่ะ kallt คือ alt kallt อันนี้ออกเสียงว่า kallt นะคะ det มันหนาว มันหนาว หมายถึงสภาพอากาศมันหนาวนะ แต่ถ้าเราจะบอกว่าผู้ชายคนนี้น่ะ ผู้ชายคนนี้หนาว Han fryser han fryser นะคะ ต่างกันนะ อันนี้เป็นคำกริยา เอาไปแต่งประโยคได้เลย ส่วนไอตัวข้างบน ไอตัวนี้มันเป็นคุณศัพท์ จะเอาไปแต่งประโยคต้องยืมอันนี้มาช่วย อันนี้คือความสำคัญของการเห็นชนิดของคำนะคะคำศัพท์คำต่อไปนะ